อย่าง ยู ยี่สิบเอ็ดอะทำไมเรายังเอาวลิศลาศรีทาเลิศไปแบกทีมโอเคเข้าใจว่ามันมีชื่อซ้ำในรายการสามรายการมั้งใช่ไหมที่น้องมีชื่อ
อือฮึ อืม
ครับ
อ่ากับทีมชุดใหญ่น้องก็มีชื่อแต่ว่าทำไมสมาคมก็ยังเลือกที่จะให้น้องไปแบกในมุมมองหนูคือทำไม
อือฮึ
ยู ยี่สิบเอ็ดทำไมเราไม่ทำเหมือนฟุตบอลทีมชาติไทยไม่ว่าจะยูไหนคุณจะมีตัวยืนตายตัวของคุณเลยคุณจะไม่เอาคนจากชุดใหญ่ลงไปแบบแบกและนับตั้งแต่ยุคของแบบชนะทิพย์อะไรอย่างเงี้ยที่มันจบไปอ่ะพี่
อืม อืมอืมอืม
อืม
จอนคือมันควรที่จะมีคนจากชุด
อืมอืม
ยู สิบเก้า ชุด ยู ยี่สิบเอ็ด ขึ้นมาเพื่อที่จะมาเป็นอะไหล่สำรองแบบจริงๆของทีมชุดใหญ่ได้แล้วอ่ะหรือแม้แต่กระทั่งเองแบบการพัฒนาผู้เล่นเยาวชนอ่ะว่าเขาอยากเป็นนักวอลเลย์บอลในไทยลีกแล้วเขาไปไหนต่อในเมื่อทีมชุดใหญ่ก็ยังมีผู้เล่นอยู่แค่นี้หน้าเดิมๆอ่ะ
อือฮึ อืม
ชุดเดิมๆอ่ะถ้าถามถึงสรุปเลยคือถ้าคาดหวังหลังจากนี้คืออยากเห็นสมาคมกล้าที่จะแบบเอาเด็กๆขึ้นมาหรือกล้าที่จะทำอะไรใหม่ๆกล้าที่จะลองไม่ใช่แบบกลัวแล้วจะอยู่กับแค่คำว่าแบบเราต้องใช้ผู้เล่นชุดนี้ชุดนี้ชุดนี้เอาชุดนี้มาแบกอะไรอย่างเงี้ยคือนักวอลเลย์บอลหญิงหลายคนที่แบบหนูหนูเคยไปทำไทยลีกช่วงนึงก็คุยกับน้องมาน้องก็บอกว่าก็เคยขึ้นไปชุด
อืม อืม
ยู สิบเก้า ชุด ยู ยี่สิบเอ็ด แต่ท้ายที่สุดก็หนูหนูไปชุดใหญ่ไม่ได้หนูไม่เก่งมั้งพี่นักกีฬามันก็ตัดพ้ออย่างเงี้ยหนูไม่เก่งมั้งแต่คือมีชื่ออยู่กับทีมมานานแล้วนะอย่างวลิศลาศรีทาเลิศหนูไม่เก่งหรอกหนูไปได้แค่นี้อะไรอย่างเงี้ยแต่ทำไมอ่ะทั้งทั้งที่เขาอยากพิสูจน์ตัวเองไหมในกับชุด
อืม อืม
ยู ยี่สิบเอ็ด เนี่ยคือเขาก็เป็นผู้นำของทีมได้อ่ะมันก็ควรให้โอกาสเขาขึ้นมาอีก step นึงแล้วไหมไม่ใช่
อืมอืม
อยู่ ยู ยี่สิบเอ็ด คุณก็อยู่ ยู ยี่สิบเอ็ด ไปเลยให้มีชื่อขึ้นชุดใหญ่แล้วก็เอาเขากลับลงมาอีกอะไรอย่างเงี้ยหนูว่ามันไม่ใช่การต่อยอดอ่ะ
อืม อืม